คือคือทุกพระองค์เหมือนกันนะท่านอาจารย์พระองค์ขึ้นมาระดับเนี้ยจะต้องโดนหมด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นธรรมชั้นลึกธรรมชั้นสูงเนาะท่านอาจารย์พิคุณก็ต้องเจอท่านอาจารย์คมไคท่านอาจารย์บุราโดนหมดแหละ
เจ้าค่ะ
นะครับเพียงแต่มากกับน้อย นะครับตามบุญตามอินทรีย์
เจ้าค่ะ
นะครับก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็เรียนรู้ไป เรียนรู้ไปก็จะเข้าใจก็จะเข้าถึงก็จะเข้าทำได้
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กหรือไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าเป็นเส้นทางเป็นทางเดินที่องค์รับสั่งไว้ นะครับ ที่เราจะต้องข้ามไป ก็เป็นทางเดินที่ต้องมีขวากหนาม ไม่ราบเรียบ
เจ้าค่ะ
แต่เส้นทางที่ปรากฏ เกิดขึ้นเขาก็จะตั้งอยู่แล้วเขาก็ดับไป ก็เป็นธรรมชาติของเขาเพื่อให้เรียนรู้อะไรเรียนรู้อดีต พออดีตก็จะไปอนาคตเสมอ พอไปรู้ตัวอีกทีก็อยู่กับปัจจุบันนะ โอ้ไม่ได้ดับเลยพอระลึกตัวเองได้เอาลืมไหลไปหมด นะครับนี่เป็นเส้นทางที่จะเข้าไปสู่มัชฌิมา นะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่เดินมาใกล้มาเนาะจนมาเข้าสู่องค์วิมุตติได้ ก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนรู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างจนกระทั่งเข้าใจทางระบบก็บรรลุธรรมได้หมด แต่เมื่อขึ้นมาทำระดับสูงนะ จะต้องเรียนรู้ เพิ่มขึ้นอีก นะครับเพราะนั้นพระองค์จึงตัดเรื่องของอดีตมากกว่าคิดถึงอดีตมากกว่าที่จะคิดถึงอนาคต พอคิดถึงอดีตปุ๊บเขาจะปรุงไปอนาคตเนื่องจากอะไรมีอภิชฌาและโทมนัส อภิชฌาและโทมนัสจะเป็นองค์ธรรมที่ปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกเรื่องราวเพื่อให้ขึ้นไปอยู่ นะครับอนาคต นะครับพอระลึกรู้ตัวได้อ่ะพออยู่ปัจจุบันอ้าวโดนเขาย่ำยีแล้ว โดนเขาเล่นงานแล้ว นะครับเพราะนั้นพระองค์จึงให้มาอยู่กับมัชฌิมาเพราะนั้นในระบบธรรมนี้จึงพระองค์จึงสอนให้เรารู้จัก สภาวะที่เป็นมัชฌิมา นะครับเพื่อจะเดินทางไปให้ถึง นะครับ เข้าสู่การปฏิบัติ ก็เป็นแบบสายกลาง นะครับเพื่ออยู่ในกายคตาสติ เพราะนั้นถึงบอกว่ากายคตาสติไม่ได้ได้มาด้วยพระโชคช่วยหรือว่าได้มาด้วยคำพูด จะต้องได้มาจากการปฏิบัติเป็นลำดับลำดับ วิมุตติก็ได้มาด้วยการปฏิบัติเป็นลำดับลำดับเป็นลำดับลำดับ ไม่ใช่อยู่ดีผมจะได้วิมุตติเพราะนั้น องค์วิมุตติขององค์จึงมีมีแม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็คืองานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางและงานในที่สุด องค์จึงมีศักดิ์ตลอด
เจ้าค่ะ
นะครับการเดินทางก็เช่นกัน เห็นไหม ในปริญญาสูตรก็เช่นกันเมื่อบรรลุปริญญาสูตรจริงได้ตามที่องค์ก็มีแม้แค่หนึ่งแม้แค่สองแม้แค่สามก็งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดไม่ใช่ว่าบรรลุปุ๊บรู้เรื่องเลยเข้าใจเลยไม่ใช่ อันนั้นเป็นการรับรองรู้ตามระบบของพระสูตร แต่ถ้าถึงจะมาเรียนรู้ด้วย สภาวะปัจจุบัน นะที่มีการ ระลึกนึกถึงในองค์กายคตาสติ แล้วก็จะมาเข้าสู่สภาวะที่เป็นกลาง นะครับเป็นอินทรีย์จริงๆที่ได้สัมผัส นะครับงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่มีการ ชำระจิต ในการเกิดต่อผล ในการที่เข้าไปนะครับเข้าไปในปัจจุบันแล้วก็ไปรู้ไปเห็น นะครับทราบชัด ใช่ไหมทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง จากปัจจุบัน นะครับแล้วก็ค่อยๆชำระจนกระทั่งเขาเป็นปกติ นะครับจึงจะเกิดจากสุญญาณปัญญาแสงสว่างอย่างแท้จริง นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะได้เลยจะได้เลยไม่มีหรอก นะพอเข้าใจอย่างอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาด้วยการขอเลยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะต้องสู้เองทำเองเจ้าค่ะ
เองทำเองนะครับไม่ว่าจะเจ็บจะปวดเป็นการทดสอบหมด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นเรื่องของวิบากหมดเป็นเรื่องของกรรมหมด นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนั่งอยู่บนเก้าอี้ไฟห้างสบายๆแล้วบรรลุธรรมไม่มี
เจ้าค่ะ
ชี้คนนู้นบรรลุชี้คนนี้ไม่มีทาง ไม่ใช่ฐานะ นะครับต้องทำเองหมดเลยทุกขั้นตอน
เจ้าค่ะ
นะครับถูกถูกผิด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 ไม่เป็นไรทำไปเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เข้าใจเดี๋ยวก็รู้ ถ้าไม่ทำจะไม่รู้จะไม่ได้ จะไม่มีการบรรลุ เพราะฉะนั้นการทำจึงมีทั้งถูกและผิดพร้อมกันอยู่ด้วยกัน แต่ครูบาอาจารย์ก็จะมาแจง แจงให้แต่ละองค์ธรรมแต่ละ เพื่อให้เข้าถึงเข้าธรรม อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นบางท่านก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเนาะ
เจ้าค่ะ
อินทรีย์ที่ทำไว้ จะไปน้อยอกน้อยใจจะไปเสียใจไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะที่จะไปทำนั้น นั้นผู้ที่เดินทางมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าโอ้โหบุญเยอะแล้วนะ
เจ้าค่ะ
บุญเยอะมาก
เจ้าค่ะ
นะครับบุญเยอะมากที่เข้ามาถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น นะ ความกลัวก็ตกไป นะเชื่อตนาที่ค่อยๆก็ตกไป
เจ้าค่ะ
นะครับเพื่อนซ้อมก็ตกไป ความอยากความตื่นเต้นประมาก็ตกไป เพราะฉะนั้นทุกๆท่านก็จะเข้าสู่ระบบความเป็นมัชฌิมาก็จะเข้าใจมัชฌิมา อภิชฌาและโทมนัส นะรู้ยังอภิชฌาและโทมนัส
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะ จะคือนี่คือความเพลินที่ หลายๆท่านไม่รู้กัน นะครับทั้งระบบก็ไม่มี นะครับระบบแต่เมื่อเข้าสู่ระบบของพระองค์ก็จะเริ่มรู้ขึ้นรู้ขึ้นรู้ขึ้นเพราะเป็นธรรมลึก นะครับเป็นธรรมลึกที่ต้องรู้ที่ต้องเข้าใจที่ต้องเรียนรู้นะ เชิญมีอะไรจะให้ฟังเชิญ
ค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อ่า ข้าพเจ้าก็ หลังจากที่ไม่เข้าใจคือบรรลุองค์วิมุตติมาแล้วพอมาเดินมรรคตรงนี้ก็มารู้รู้ชัดมากขึ้นในการเดินมรรคเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไปด้านหน้า ครับจะรู้
อ่า ความความเข้าใจตรงนี้ที่ข้าพเจ้าอ่า เดินมรรคก็คือชาร์จกำลังสิบห้านาทีสามสิบนาทีแล้วก็เข้าสู่ระบบเดินมรรคขึ้นธรรมหกขั้นตอนแล้วก็ชาร์จกำลังไปแต่ละองค์ธรรมแต่ละองค์ธรรม พอหลังจากนั้นแล้วก็กำหนดเดินมรรค กำหนดองค์ กำหนดองค์พระสูตรทุกๆพระสูตรจนกระทั่งบริบูรณ์พอพอขั้นข้าพเจ้ากำหนดองค์วิมุตติคือสภาพธรรมที่เขาเข้าไปทรงอยู่ในองค์สมาบัติคือองค์ของของฌานสี่เมื่อก่อนข้าพเจ้าไม่ทราบเลยเขาไปทรงอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถอยออกมาอ่า อ่า อ่าอ่าคือเข้าไปองค์วิโมกข์สัมผัสวิโมกข์แล้วก็ถอยออกมาองค์สมาบัติก็คือฌานที่สาม ข้าพเจ้าก็เข้าใจตรงนี้อ๋อ
ต้องต้องมีคำว่าต้องเพิ่มเติมคำว่าวิชาเข้าไปด้วย
อ่าวิชาเจ้าค่ะวิชา
วิชา วิชาฌานสาม
อ่าวิชาฌานที่สามก็เข้าใจตรงนี้อ๋อมาสัมผัสองค์องค์ฌานที่สามคือองค์องค์วิโมกข์ตรงนี้ถึงมากำหนดอ่าเดินมรรคดับผัสสะไปไปตามลำดับในการเรากำหนดเวลาเอาไว้หลังจากนั้น
สาธุ
ถ้าถ้าตรงไหนที่ที่เขาอ่าผุดออกไปคือเขาจะขึ้นลงอยู่ระหว่างฌานหนึ่งกับฌานสองข้าพเจ้าก็
วิชาพยายามพูดให้ติดไว้เนาะวิชาตอนนี้เรากำลังปรับ
ชาร์จกำลังอ่ะ อ่าเจ้าค่ะ
เป็นวิชานะ
เจ้าค่ะ วิชาฌานที่สอง
สมาธิมาจากฐานทั้งหมดนะครับสาธุ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ อ่าหลังหลังจากที่เขาถอยลงมาขึ้นลงระหว่างองค์วิชาฌานที่สามองค์วิชาฌานที่สองเขาก็จะมีอ่าติดตึกออกมาข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังชาร์จกำลังแล้วก็ไปต่อแล้วก็ทรงสภาวะเอาไว้ข้าพเจ้าก็เข้าใจกับระบบภายในของเขาอ่าเป็นอย่างนี้นี่เองก็ชาร์จกำลังไปตามลำดับอ่าอะไรอดีตที่ผุดออกมาข้าพเจ้าก็ดับไปดับไปจนกระทั่งว่าครบเวลาที่ข้าพเจ้ากำหนดเอาไว้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ทำอยู่อย่างนี้อ่าทุกวันทุกวันก็เข้าใจรายละเอียดมากขึ้นในในมรรควิธีเจ้าค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ พอพอหลังจากนั้นก็พอจบแล้วแล้วก็ กราบพระองค์แล้วก็แผ่เมตตาออกมาก็อยู่สภาวะปกติระหว่างวันข้าพเจ้าก็ดับผัสสะไปแล้วก็ทำงานไป ค่ะแต่กำลังของข้าพเจ้า ป่วยป่วยหนักสาหัสเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไอ ไอแต่ทีนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ถอยจากการเดินมรรคก็เดินเดินอยู่อย่างนั้นแหละทุกวันทุกวันตอนตอนเช้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ได้รู้ตรงนี้แต่สภาวะของเมื่อวานกับเมื่อเช้าสองรอบแล้วไม่มีอะไรออกมาเขาเขาเลยดูเฉยๆอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์เลยอยู่เขานิ่งๆเฉยๆจนครบ สามสิบนาทีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับรู้ รู้รู้อย่างว่ากายป่วยจิตไม่ป่วยเป็นไง
อ๋อเข้าใจตรงนี้เจ้าค่ะ ก็คือกายจะป่วยก็มันเรื่องของกายจิตจิตก็ไม่ป่วยก็เดินมรรคไปได้ตามปกติเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในระบบขององค์จึงใช้จิตเป็นหลัก นะ แต่ผู้ที่ให้ทำจิตจริงๆแต่หน้าแม่ก็ไม่ได้ประสบด้วยตัวเองก็จะไม่รู้ซึ้งถึงความแตกต่าง ไม่รู้ซึ้ง ในระบบที่ผมส่งให้ไว้ว่า จริงๆมีการเกิดปรากฏได้จริง และมีการกระทำได้จริง นะครับจนถึงการบรรลุได้จริง เราเป็นสภาวะที่ท่านได้สัมผัส นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
เจ้าค่ะสาธุ
ส่วนท่านต่อนะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็คือสภาพธรรมสองสองวันแล้วที่เกิดอาการอย่างนี้แล้วก็ คือ ความเจ็บป่วยก็เรื่องของความเจ็บป่วยก็คือไม่ไม่เกี่ยวกับสภาพธรรมภายในจิตเขาก็ทำงานของเขาไป อย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เห็นอะไรขึ้นปรากฏเปิดปรากฏเกิดขึ้นระหว่างวันก็คือสัญญาเวทนาวิตกก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาที่ข้าพเจ้ากำลังยืน ทำกับข้าวอยู่ ข้าพเจ้ามองเห็นต้นต้นไม้ที่เพื่อนปลูกไว้ให้ ต้นคือสัญญาเวทนาวิตกอ๋อเพื่อนปลูกต้นสะเดาไว้ให้ ก็สัญญามาก่อนแล้วก็มามาเห็นต้นไม้แล้วก็นึกถึงเพื่อนอ่านึกถึงเพื่อนก็ตายไปแล้ว เพื่อนก็ตายไปแล้วไม่เห็นไม่ได้อยู่ในสภาพตรงนั้นแล้วข้าพเจ้าก็เข้าใจ มาจากสัญญา แล้วก็มาเป็นเวทนาแล้วก็มาเป็นวิตกข้าพเจ้าก็รู้รู้ขนาดนั้นเลยแล้วก็ดับ อ๋อเขาเขาเป็นอย่างนี้เองการทำงานของระบบสัญญาเวทนาวิตก เจ้าค่ะท่านอาจารย์คือคือปรากฏเห็นณขณะนั้นปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็รู้ณขณะนั้นแล้วก็ดับตรงนั้นเลย เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ตรงว่าถูกเปล่า
ตรงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ระหว่างวัน
มันไม่ใช่ของพระองค์
เจ้าค่ะตรงหมดเลยเจ้าค่ะ
ใช่ไหม เออก็พระองค์ตรัสไว้แบบนี้แต่ไม่มีใครรู้แบบนี้ไง
เจ้าค่ะ
รู้ยัง
ข้าพเจ้าก็
ไม่มีใครเข้าถึงธรรมแบบนี้ไง
สาธุค่ะ
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
สัญญาเวทนาวิตกซึ่งเป็นความอัศจรรย์เป็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ แต่ไม่มีใครทำได้
ค่ะ
ยกเว้นเนี่ยในรายกลุ่มของที่ท่านกำลังกระทำไปอยู่
สาธุเจ้า
แม้สัญญาเวทนาวิตกนั่นก็มาจากอะไร เวทนา
ค่ะ
วิตก ปัญญาก็คือปัญญา
ปัญญา ค่ะ
เนี่ยที่ท่านเกิดนี่เกิดปัญญาได้ไงเข้าใจยัง
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือสัมปชัญญะไงเพราะนั้นเมื่อองค์สัมปชัญญะปรากฏขึ้น ใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่ามีองค์สติเข้ามาแล้ว การบรรลุธรรมในการเดินทางของระบบ อันนี้ลงแล้วใช่ไหม อ๋อนะครับ ฟังไม่ได้ความปัญญาหมดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณพักมีอะไรอีกไหมเล่าให้ฟัง
อ๋อตรงตรงนี้ตรงที่ว่าพอเข้าใจตรงนั้นก็คือสัมปชัญญะแล้วก็ ปัญญาก็คือวางปุ๊บเลยรู้ปุ๊บดับปั๊บเลยอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้คือระดับสูงนะระดับสูงนะ
อ๋อ อ๋อโอสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เป็นระดับสูงเป็นความระดับสูงที่จะทำได้ก็เกิดปัญญาปุ๊บก็คือสัมปชัญญะเขาจะเกิดสัญญาเวทนาวิตกก่อน พอเกิดปุ๊บเขาถึงจะมี องค์สัมปชัญญะ นะ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นเพราะนั้นการบรรลุเนี่ยคือเข้าไปเจอก่อนเจอระบบพอเจอระบบในการเดินมรรค โอ้นี่คือธรรมของพระองค์นั่นก็คือโลมัตตะตะตะ ก็ดับไป
ค่ะ
นะครับดับไปแล้วก็เกิดสภาวะของอะไร สติสัมปชัญญะตรงนี้สติเป็นเหตุให้ อุเบกขาเป็นเหตุให้
อุเบกอาอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์เจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นสติและอุเบกขาจึงบริสุทธิ์พร้อมกันไหม
อ่าเจ้าค่ะ
ความเป็นที่เขาบริสุทธิ์พร้อมๆกันนี่แหละ จึงทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่
อืม
ทำไมอ่ะทำไมต้องพร้อมกันแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ก็เพราะอะไร เพราะอุเบกขาพอจะเกิดอุเบกขาขึ้นมาได้เนี่ยใช้อะไรปฏิบัติ กายวาจา และจิตถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
อืมเพราะนั้นกายวาจาจิต จึงจะต้องเกิดพร้อมๆกัน ในองค์ของสติปัฏฐานสี่และองค์ของ
ปัจจันสี่
สัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นสัญญาเวทนาวิตกก็อยู่ในองค์สัมปชัญญะด้วยอยู่ในองค์ของสติปัฏฐานสี่ด้วย อยู่ในความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ด้วยถูกต้องไหม
อืม อ่าใช่เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
ทุกองค์อยู่ด้วยกันหมดนะ
ค่ะ
เพียงแต่พระองค์ไม่ตัดในในเรื่องของสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีสติท่านก็จะมีสัมปชัญญะแต่บางท่านมีสติแต่ไม่มีสัมปชัญญะบางท่านมีสัมปชัญญะไม่มีสติเพราะไม่ได้ศึกษาตามพระองค์ ไม่ได้บรรลุตามระบบพระองค์ จึงเอาไปใช้ผิด ใช้ผิดก็พูดผิดพูดผิดก็ตอบผิดคุยผิดไม่ได้เรื่องเลยหรอก ทำก็ไม่เคยเห็น ฟังเข้ามา จำเข้ามาจงจำมาผิด
เจ้าค่ะ
แม้ขั้นตอนก็ผิดหมด นะจะทำอะไรมันก็ผิดไปหมดเพราะอะไร มันผิดตั้งแต่แรก เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นพอทำอย่างนี้พอท่านอาจารย์ได้ยินทำอย่างนี้เป็นไงหัวใจพองฟูสดชื่นแจ่มใสโลกกายป่วยหายป่วยเลย
เจ้าค่ะ
สดชื่นขึ้นมาทันทีมีความสุขเลยก็ชุ่มชื่นทันที
แจ่ม เจ้าค่ะ
เพราะเหมือนต้นไม้ที่ได้น้ำทิพย์ทันที
แจ่ม
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะสดชื่นแจ่ม
แจ่มทันทีสดชื่นทันทีโอ้ยเสียไม่เสียแรงที่ทำมาแล้วถูกต้อง
เจ้าค่ะ
ไหมไม่ยากเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันยัง
อยู่กับปัจจุบันเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
ไปอยู่กับอดีตนานไหม
สดชื่นแจ่มใสเจ้าค่ะ อยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับอดีตนานไหม
อ่าไม่นานเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็รู้ว่าอยู่กับปัจจุบันเจ้าค่ะ
ไม่นาน เพราะนั้นพอ
อ๋อ
ภาวะเข้าสู่ปุ๊บเขาก็อยู่กับปัจจุบันเขาก็อยู่ปัจจุบันเดี๋ยวเขาจะไป อนาคตไหม
เออใช่เจ้าค่ะเขาจะจะ
อืม
จะเพลินแล้วก็กลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน
เพราะนั้นตอนนี้สภาวะที่มีอยู่ เขาเริ่มเข้าไปหาอนาคตมากกว่าไหมตอนนี้
อ่าใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ใช่
เพราะนั้นในในธรรมที่เดินที่จะต้องเดินต่อไปก็ต้องไป เข้าสู่สภาวะของอนาคตถูกต้องไหม
ใช่เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อ่าไปเป็นหลักนะนี่ก็ถือว่าท่านได้ผ่านองค์ธรรม ในอดีต ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอนาคต ก่อนที่เขาจะไปอนาคตก็คือรู้ก่อนรู้ทำรู้อะไรแล้วครูบาอาจารย์จะได้อ๋ออยู่กับปัจจุบันแล้วเขาก็ไปอนาคตอีก
เจ้าค่ะ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้เนาะ
เจ้าค่ะ
ที่จะได้ปฏิบัติต่อมีคำถามไหม
เอาไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็เข้าใจสภาพธรรมตรงนี้แล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
นะไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้นะ
ค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ น้อมกราบสวัสดีค่ะ
สาธุครับสวัสดีสาธุ
ค่ะสาธุ
หายป่วยเลยเนาะ
หายป่วยเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์แช่มชื่น
สาธุ
เจ้าค่ะ
เมื่อไหร่จะได้คำตอบสักทีงงอยู่ วันสองวันมันยังไงหรอ
เจ้าค่ะสาธุ
อ่าโอเคสาธุครับอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์อาจารย์หลักสาธุ
ค่ะ ค่ะสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุน้อมกราบสวัสดี
ถ้ามีคลิปก็ส่งมาก็ดีเนาะจะได้ให้ครูบาอาจารย์ได้ฟังกันบ้างเนาะ
ค่ะสาธุ ค่ะ
ภาษาวกเอกสาธุ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ขอบคุณ